สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้อพากินช่องอึมปี้บ้านดง Channel นะคะ วันนี้พี่อ้อจะพามากินบุฟเฟ่อาหารทะเล สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่ร้านกุ้งตะกร้าเศรษฐีนะคะ พี่อ้อสั่งอาหารไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พี่อ้อจะได้อะไรกินบ้างนะคะ มาแล้วนะคะทุกคน สองจานแรก จานแรกเป็นปลาหมึกย่างนะคะ จานต่อไปเป็นหอยเชลล์อบชีสนะคะทุกคน น้ำจิ้มน่ากินมากเลยนะคะทุกคน สองอย่างแรกค่ะ อย่างที่สามค่ะ ยำรวมมิตรทะเลค่ะ อร่อยแซ่บมาก เมนูที่สี่นะคะทุกคน ยำแซลมอนค่ะ น่ากินไหมคะ น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน อย่างที่ห้า กุ้งคั่วเกลือ กุ้งคั่วพริกเกลือนะคะทุกคน น่ากินไหมคะ กุ้งตัวโตๆเลยนะคะเนี่ย ทะเลถังค่ะทุกคน สั่งมาขนาดนี้จะกินหมดไหมคะ คุ้มค่ามากเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน อย่างที่เจ็ดนะคะทุกคน ปูผัดผงกะหรี่ค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยดูและที่ขาดไม่ได้นะคะ ถ้ามาถึงกุ้งตะกร้าเศรษฐีแล้วก็ต้องสั่งกุ้งเผานะคะทุกคน จะกินหมดไหมเอ่ย ต้องมาติดตามดูกันค่ะ กุ้งซอสมะขามนะคะ
นอนนอนนอนนั่งกินอยู่
อย่างสุดท้ายนะคะ กระพงทอดน้ำปลาค่ะทุกคน วันนี้อิ่มแบบจุกๆนะคะ ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อ้อด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โมโนโยฮา